28 มีพระชิวหาใหญ่และยาว วงเล็บลักษณะที่ 28 29 มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม วงเล็บลักษณะที่ 29 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นมนุษย์ในภพชาติก่อน ละคำหยาบ เว้นขาดจากคำหยาบ กล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษ ไพเราะ น่ารัก จับใจ เป็นคำของชาวเมือง คนส่วนมากรักใคร่ชอบใจ เพราะกรรมที่ได้ทำการสะสมพอกพูนเอาไว้ หลังจากตายไป ตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้นแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงได้มหาปุริสลักษณะสองประการนี้ คือ 1. มีพระชิวหาใหญ่และยาว 2. มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม และตรัสดุจเสียงนกการเวก มหาบุรุษถึงพร้อมด้วยลักษณะเช่นนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลข้อนี้คือ มีพระวาจาอันชนเป็นอันมากเชื่อถือ ชนเป็นอันมากที่เชื่อถือถ้อยคำของพระองค์ คือเหล่าพราหมณ์ คหบดี ชาวนิคม ชาวชนบท โหราจารย์ มหาอำมาตย์ แม่ทัพเหล่าทหาร นายประตู อำมาตย์ พระราชาผู้อภิเษกแล้ว นายบ้าน และพระราชกุมาร ถ้าหากว่ามหาบุรุษทรงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กำจัดกิเลสได้แล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลข้อนี้คือ มีพระวาจาอันมหาชนเชื่อถือ มหาชนที่เธอถือพระวาจาของพระองค์ คือเหล่าภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เทวดา มนุษย์ อสูร นาค และคนธรรพ์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกรรมที่สมควรกับมหาปุริสลักษณะเช่นนี้ไว้แล้ว พระโบราณกะเถระทั้งหลายจึงกล่าวคาถาประพันธ์ในลักษณะนั้นว่า พระมหาบุรุษไม่ตรัสคำหยาบที่ก่อให้เกิดการด่า การบาดหมาง และความเบียดเบียนกัน ที่ก่อให้เกิดความเจ็บใจ ทำลายชนเป็นอันมาก ตรัสแต่คำอ่อนหวาน ไพเราะมีประโยชน์ พระมหาบุรุษนั้นตรัสแต่คำเป็นที่ถูกใจ จับใจ สนอหู ทรงได้รับผลที่เกิดจากความประพฤติดี เสวยผลบุญในสวรรค์ ครั้นเสวยผลแห่งกรรมที่ประพฤติดีแล้ว มาเกิดในโลกนี้ ได้ความเป็นผู้มีเสียงดุจเสียงพรหม มีพระชิวหาใหญ่กว้าง เป็นผู้มีพระดำรัสอันมหาชนเชื่อถือ ผลนั้นย่อมสำเร็จแก่พระองค์ผู้ตรัสอยู่ แม้เมื่อทรงเป็นคฤหัสถ์ฉันใด ถ้าพระมหาบุรุษทรงออกบวช หมู่ชนก็จะเชื่อถือพระดำรัสของพระองค์ ผู้ตรัสสุภาษิตหลากหลายฉันนั้น